สวัสดีแฟนบอลอาร์เซนอลทุกคนนะครับ วันนี้เนี่ยก็วันพฤหัสบดีที่ 20 กุมภาพันธ์ 2018 นะครับ อยู่กับอาชุยทางอาร์เซนอลดิครับสำหรับวันนี้ก็มีหลากหลายเรื่องราวมาฝากกันเช่นเคยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกผลการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกคู่สำคัญที่อาร์เซนอลเนี่ยเฝ้าติดตามอยู่ นั่นก็คือการเจอกันของแอสตันวิลล่านะครับกับลิเวอร์พูลซึ่งเป็นจ่าฝูงที่แฟนบอลอาร์เซนอลเนี่ยก็เชื่อว่าหลายคนนะครับก็ตื่นขึ้นมาดูเมื่อคืนที่ผ่านมา โดยก่อนที่จะไปว่าถึงเรื่องราวของผลการแข่งขันพรีเมียร์ลีกแล้วก็สิ่งที่ตามมาเนี่ยนะครับก็มาว่าด้วยภาพรวมภาพสรุปของการแข่งขันฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในรอบเพลย์ออฟกันหน่อยนะครับเพื่อที่จะหาอีก 8 ทีมเข้าไปเล่นในรอบ 16 ทีมสุดท้ายกับอีก 8 ทีมที่รออยู่ก่อนแล้วนะครับตั้งแต่จบรอบลีกเฟสโดยทั้ง 8 ทีมเนี่ยก็จะ มีลิเวอร์พูลนะครับเป็นทีมอันดับที่ 1 ทำแต้มสูงสุดนะครับตามมาด้วยบาร์เซโลนาอาร์เซนอลอินเตอร์มิลานแอตเลติโกมาดริดไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นลีลแล้วก็แอสตันวิลล่านะครับซึ่งถึงตอนนี้เนี่ยแต่ละทีมทั้ง 8 ทีมเนี่ยก็ทราบแล้วนะครับว่าคู่แข่งขันของตัวเองคร่าวๆจะเป็นทีมไหนกันบ้างโดยจะยังไม่ได้ทราบแน่ชัดนะครับเพราะว่าการจับสลากประกบคู่เนี่ยจะเกิดในวันพรุ่งนี้นะครับซึ่งก็รออีกไม่นานเราก็จะได้ทราบกันแล้วว่าอย่างอาร์เซนอลของเราเนี่ยจะต้องเล่นกับใครนะครับโดยเส้นทางการต่อสู้ของแต่ละทีมเนี่ยก็ถูกวางเอาไว้คร่าวๆแล้วนะครับว่าถ้าหากว่าได้ทีมที่ผ่านเข้ารอบจากการเพลย์ออฟมาครบทั้ง 8 ทีมเนี่ยจะมีโอกาสได้เจอทีมไหนกันบ้างนะครับอย่างลิเวอร์พูลเนี่ยตอนนี้มีโอกาสที่จะจับไปเจอทีมใดทีมหนึ่งนะครับซึ่งอาจจะเป็นปารีสแซงต์แชร์แมงหรือไม่ก็เบนฟิก้าซึ่งถ้าหากลิเวอร์พูลจับสลากไปพบกับปารีสแซงต์แชร์แมงบาร์เซโลนาในฐานะทีมอันดับที่ 2 ก็จะได้เจอกับเบนฟิก้านะครับแต่ถ้าหากว่าลิเวอร์พูลจับไปเจอเบนฟิก้าบาร์เซโลนาก็จะต้องเจอกับปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับในขณะที่อาร์เซนอลของเราเนี่ยก็ส่วนตัวมองว่าโชคดีมากนะครับที่ไม่มีโอกาสที่จะต้องได้เจอกับทีมจากอิตาลีแล้วนะครับในรอบ 16 ทีมสุดท้ายเพราะว่าทีมอย่างยูเวนตุสเนี่ยเมื่อคืนที่ผ่านมาก็ไปแพ้ให้กับ PSV Eindhoven จากเนเธอร์แลนด์นะครับซึ่งถึงแม้ว่าในนัดแรกเนี่ยพวกเขาจะเอาชนะ PSV Eindhoven มาได้ 2-1 ในบ้านของตัวเองแต่ว่าไปเล่นที่เนเธอร์แลนด์เนี่ยก็ต้องสู้กันถึงช่วงต่อเวลานะครับแล้วก็เป็น PSV Eindhoven ที่ เอาชนะไปได้ 3-1 นะครับรวมผล 2 นัดเนี่ย PSV Eindhoven ผ่านเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้ายไปด้วยสกอร์รวม 4-3 นะครับซึ่งก็มีโอกาสที่จะเจอกับอาร์เซนอลหรือไม่ก็อินเตอร์มิลานนะครับทีมใดทีมหนึ่งซึ่งถ้าหากว่า PSV Eindhoven เนี่ยจับสลากไปเจอกับอาร์เซนอลก็จะทำให้เฟเยนูร์ดรอตเทอร์ดัมซึ่งเอาชนะ AC มิลานมาได้ด้วยสกอร์รวม 2-1 นะครับโดยนัดแรกเนี่ยพวกเขาเอาชนะมิลานมาได้ 1-0 นะครับส่วนนัดที่2เนี่ยก็เสมอกันไป 1-1 โดยนักเตะของ AC มิลานอย่างเตโอเนี่ยก็โดนใบแดงไล่ออกด้วยนะครับจากข้อหาไปพุ่งล้มแล้วก็นั่นก็ทำให้เฟเยนูร์ดรอตเทอร์ดัมเนี่ยผ่านเข้ารอบมาได้และมีโอกาสที่จะได้เจอกับอาร์เซนอลหรือว่าอินเตอร์มิลานนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะได้มีการเจาะเส้นทางของอาร์เซนอลซึ่งถ้าหากว่าเลือกได้นะครับส่วนตัวผมอยากให้อาร์เซนอลเนี่ยจับไปเจอกับเฟเยนูร์ดรอตเทอร์ดัมเพราะว่าด้วยเส้นทางที่ถูกวางเอาไว้เนี่ยถ้าหากว่าอาร์เซนอลจับไปเจอกับเฟเยนูร์ดรอตเทอร์ดัมเนี่ยในรอบต่อไปนะรอบ 8 ทีมสุดท้ายเนี่ยจะมีโอกาสเจอทีมอย่างไบเยิร์นมิวนิกซึ่งตอนนี้ไม่รู้ว่าจะจับสลากไปเจอเลเวอร์คูเซ่นหรือว่าอาร์เลติโกมาดริดซึ่งไม่ว่าจะเป็นไบเยิร์นมิวนิกอาร์เลติโกมาดริดหรือว่าเลเวอร์คูเซ่นเนี่ยดีกรีความแข็งแกร่งเนี่ยส่วนตัวผมก็ยังมองว่าพอๆกันนะทีมไหนก็ได้ถึงแม้ว่าไบเยิร์นมิวนิกจะดูมีชื่อเสียงมีประวัติศาสตร์ที่น่าเกรงขามแต่ว่าฤดูกาลนี้พวกเขาดูไม่เหมือนเดิมนะครับภายใต้การคุมทีมของแวงซองกอมปานีเพราะฉะนั้นส่วนตัวเนี่ยผมก็ยังรู้สึกว่าถ้าอาร์เซนอลผ่านเฟเยนูร์ดรอตเทอร์ดัมไปได้เนี่ยก็ ขอไปแก้มือกับไบเยิร์นมิวนิกนะครับที่ฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยพวกเขาก็ตบเราตกรอบซึ่งมันก็จะดีกว่าการที่เราจับสลากไปเจอกับ PSV Eindhoven ซึ่งถ้าเราผ่าน PSV Eindhoven ไปได้เนี่ยเรามีโอกาสที่จะเจอเรอัลมาดริดหรือไม่ก็แอตเลติโกมาดริดรวมถึงไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับทีมใดทีมหนึ่งส่วนการคาดการณ์ที่ไกลไปกว่านั้นเนี่ยก็เดี๋ยวรอให้เราได้ผลการประกบคู่กันออกมาก่อนนะแล้วเราค่อยมาวิเคราะห์ความเป็นไปได้แล้วก็โอกาสที่เราจะเข้าไปถึงรอบชิงชนะเลิศนะครับอาจจะยังไม่ต้องพูดถึงว่าโอกาสในการคว้าแชมป์แต่ว่าโอกาสที่เราจะเข้าชิงรายการนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่อาร์เซน เวนเกอร์เคยทำได้สำเร็จมาแล้วโดยการชิงถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับกับบาร์เซโลนาก็น่าเสียดายที่ในเกมนั้นอาร์เซนอลมีผู้เล่นโดนใบแดงไล่ออกนะครับซึ่งเกมระดับนี้ถ้ามีผู้เล่นน้อยกว่าก็ต้องเรียกว่าโอกาสชนะมันเป็นไปได้น้อยมากๆนะครับและอาร์เซนอลก็ไม่สามารถฝืนธรรมชาติได้นะครับใน ครั้งนั้นก็เป็นฝ่ายพ่ายแพ้ให้กับบาร์เซโลนาไป หลังจากนั้นเราก็ไม่เคยเข้าใกล้กับคำว่าเป็นผู้ท้าชิงถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอย่างจริงจังนะครับก็หวังว่าในฤดูกาลนี้เนี่ยเราจะทำได้ ส่วนลีลซึ่งเป็นอีกหนึ่งทีมยืนนะครับจากการจบในอันดับที่ 7 ของรอบลีกเฟส พวกเขาจะมีโอกาสได้เจอทีมใดทีมหนึ่งนะครับซึ่งอาจจะเป็นคลับบรูซหรือไม่ก็โบรุสเซียดอร์ทมุนด์เช่นเดียวกับแอสตันวิลล่านะครับซึ่งก็จะต้องเจอทีมใดทีมหนึ่งอาจจะเป็นโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ก็ได้นะครับหรืออาจจะเป็นคลับบรูซก็ได้ซึ่งเดี๋ยวเราจะนำเรื่องราวพวกนี้มาพูดคุยกันนะครับหลังจากผลการจับสลากประกบคู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายเนี่ยออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับเอาล่ะกลับมาว่ากันด้วยเรื่องราวของผลการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับซึ่งเชื่อว่าแฟนบอลอาร์เซนอลหลายท่านเนี่ยก็ตื่นขึ้นมาดูนะครับถึงแม้ว่าจะแข่งกันดึกมากนะครับ 2:30 น.กำลังหลับสบายๆเลยแต่ว่าแฟนบอลหลายท่านก็ตื่นขึ้นมาดูนะครับด้วยความที่ต้องการจะลุ้นให้ลิเวอร์พูลเนี่ยทำแต้มตกหล่นนะครับซึ่งก็เรียกว่าสมหวังนะครับถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้แบบ เต็มปอดนะครับแต่ว่ามันก็โอเคนะลิเวอร์พูลหายไป2แต้มนะครับแทนที่จะนำอาร์เซนอลเป็น10แต้มแต่ว่าพวกเขาก็ออกนำอาร์เซนอลไปเพียงแค่8แต้มนะครับจากการลงเล่นที่มากกว่า1นัดซึ่งโปรแกรมการแข่งขันของทั้ง2ทีมนะครับหลังจากนี้ก่อนที่จะพักเบรกทีมชาติไปในช่วงครึ่งหลังของเดือนมีนาคมเนี่ยก็เรียกว่าโหดพอกันนะครับโดยอาร์เซนอลจะต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับในคืนวันเสาร์ที่ 22 กุมภาพันธ์นะครับเวลา 22 นาฬิกาในขณะที่ลิเวอร์พูลเนี่ยจะบุกไปเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับในอีก1วันให้หลังก็คือวันอาทิตย์ที่ 23 กุมภาพันธ์นะครับเวลา 23:30 น.คืออาร์เซนอลเนี่ยมีโอกาสที่จะทำแต้มบีบลิเวอร์พูลเข้าไปเหลือ5แต้มนะครับจากการแข่งขัน 26 นัดเท่ากันก่อนที่ในคืนวันพฤหัสบดีทั้งคู่จะมีคิวลงแข่งพร้อมกันนะครับในช่วงดึกๆของคืนวันพุธที่ 26 กุมภาพันธ์จะว่าไปเนี่ยอาร์เซนอลลงแข่งก่อนเล็กน้อยนะครับเวลา 2:30 น.ในขณะที่ลิเวอร์พูลเนี่ยจะแข่งเวลา 3:15 น.นะครับโดยลิเวอร์พูลจะได้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับในขณะที่อาร์เซนอลจะบุกไปเยือนนอตติงแฮมฟอเรสต์ส่วนสุดสัปดาห์ถัดไปนะครับลิเวอร์พูลจะลงแข่งก่อนซึ่งพวกเขาก็จะมีโอกาสทำแต้มฉีกหนีอาร์เซนอลไปก่อนได้เหมือนกันนะครับเมื่อจะต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมที่เรียกว่าจองตั๋วตกชั้นไปก่อนนะครับอย่างเซาท์แฮมป์ตันโดยอาร์เซนอลจะต้องบุกไปเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับในวันที่ 9 มีนาคมซึ่งจะว่าไปแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชั่วโมงนี้ก็ไม่ใช่ทีมที่จะต้อง น่าเกรงกลัวสักเท่าไหร่นะครับด้วยศักยภาพของอาร์เซนอลถึงแม้ว่าจะขาดกองหน้าตัวสำคัญอย่างคายฮาแวร์ตแล้วก็กาเบรียลเชซุสไปแต่ก็หวังว่ามิเกลเมริโนซึ่งยิงคนเดียว2ประตูในเกมที่อาร์เซนอลเอาชนะเลสเตอร์ซิตี้ไปได้2-0เนี่ยจะยังคงรักษาฟอร์มเก่งไว้ได้ต่อเนื่องนะครับแล้วก็แอบหวังพึ่งอีธานวาเนรี่แล้วก็เลนโดรทอสซารวมถึงมาตินโอเดกาดแล้วก็ดีแคนไรซ์มากหน่อยนะครับซึ่งถ้าทุกคนโชว์ฟอร์มออกมาได้ดีพร้อมกันเนี่ยก็เชื่อว่าเราจะสามารถจัดการแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ซึ่งเมื่อจบเกมก่อนที่จะเบรกทีมชาติเนี่ยอาร์เซนอลกับลิเวอร์พูลจะแข่งไป29นัดเท่ากันนะครับก็ต้องมาดูกันว่าณ จุดนั้นเนี่ยทั้งคู่จะมีสถานการณ์การลุ้นแชมป์เป็นยังไงกันบ้างนะครับเอาล่ะสำหรับวันนี้ก็มีข่าวสารความเคลื่อนไหวมาฝากกันประมาณนี้ก่อนนะครับคลิปต่อไปเนี่ยเดี๋ยวจัดเรื่องราวของตลาดซื้อขายนักเตะกันให้นะครับยังไงก็ฝากแฟนบอลทุกท่านเนี่ยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้สักนิดนึงนะครับขอบคุณนะครับ